แม่ ทำไมมันมีธงชาติสองอันล่ะ ฮะ เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่ง
Sorry.
โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง
กิน ไม่เห็นป้ายโลตัส
ลองเข้าไปใกล้นิดนึง
อันนี้นะคะเราก็ได้ข้าวมากินแล้วนี่ เป็น ค่ะไก่พะโล้แล้วก็ผัดฟักทองนะคะ น่ากินมาก ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำงาน ดี ไอ วาย ทุกคนดูกัน หมดแล้ว อร่อยมากทุกคนลองไปกินกันดูได้ อ่าผัดฟักทอง ไก่พะโล้แล้วก็ ข้าว ไรซ์เบอร์รี่อร่อยมาก เราจะมาทำของเล่น ดี ไอ วาย จาก กล่องอ่าน้ำยาหยอดตาเทียมกันนะครับ หมายถึงน้ำตาเทียม ก็คือน้ำยาหยอดตานั่นแหละ ค่ะทุกคน คือเขาเป็นคนที่ชอบเล่นแบบของแบบกระจุกกระจิกที่เราชอบทำเองมาก แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่า ประทับใจ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้กระดาษนะคะ ที่เขาทำเองคือ อันนี้ก็ไม่ได้ทำยากมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคนทุกคนสามารถไปทำตามกันได้ มันเหมือนจะเป็นสกุชชี่ ก็มันคือสกุชชี่ แต่ว่า เขาไม่ได้เอามาบีบเล่นเหมือนสกุชชี่ทั่วไปแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้เอามาบีบเล่นเหมือนทั่วไปอย่างนี้ เขาเอามาตั้งตรงโต๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ กล่องนี้ให้กลายเป็นตัวนี้กัน คือถ้าคือ อดีต เราขอไม่บอกช่วงเก่าละกัน แต่ว่าถ้าใครอยากไปดูเดี๋ยวแปะไว้ที่หน้าไบโอให้ละกันนะคะ อ่ะ ก็คือ สมัยก่อนเราเป็นคนที่ชอบทำของเล่นมาก ไอ้ของเล่นแบบพวกแบบสกุชชี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ทำ ทำมาตั้งแต่ ตัวเองแบบอายุหกเจ็ดขวบอะ แล้วเราก็ได้อันนี้มาเป็นกล่องแรกที่เราชอบมาก แล้วก็จะมี Baby Tree แต่ว่ากล่องนั้นเราทำให้เพื่อน คือ เราทำอันเนี้ยขายอะ วันหนึ่งเราได้ วันละร้อยเลยนะ ร้อยสองร้อย แบบเนี้ย ก็คือเอาไปขาย โอเค เราก็จะไปดูกันนะคะว่ากล่องเนี้ยเราจะแปลงให้เป็นตัวอะไร สอง หนึ่ง เราออกมาหาดอกไม้ตอนฝนตก เราต้องรีบไปรีบกลับเพราะว่าถ้าฝนตกคือเราต้องรีบวิ่งกลับมาเลย ใช่ค่ะ นี่ทุกคนเห็นเห็นในกล้องมันเป็นสีแบบอ่อนๆใช่ไหม แต่ว่าของจริงอะเป็นสีแบบชัดมาก เป็นสีชมพูนะคะ จินตนาการว่าเป็นสีชมพู คืออันเนี้ยเป็นสีเหลือง แต่ว่ามันกลายเป็นคราบ แบบสกปรกแทน แต่ว่าว่ามันก็สวยนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ค่ะทุกคนมันเป็นแบบนี้ ตะปูนอยู่ข้างหลัง ตอนนี้เป็นเวลา อุ้ย อุ้ย ไม่โฟกัส พี่ค่ะโฟกัสหน่อยนะ สองทุ่มแล้ว สองทุ่มตรงเลย แล้วก็เราก็จะไปนอนแล้วก็จบไวมากสำหรับ วันที่หนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนแรกไว้ แล้วก็มาถ่ายตอนกลางคืน ตอนนี้เราจะนอนแล้ว ก็ไม่แน่ก็อาจจะมีถ่ายอีก เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อันนี้เราก็มาวันที่สองกันแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานเราถ่ายตอนดึกใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ เราก็ถ่ายตอนดึกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะเอ่อทำ activity นะคะ เราก็จะ ทำการ อ่านหนังสือสองเล่มนี้ เรื่องจริงๆเล่มนี้อ่านจบไปแล้ว แต่ว่าสนุกก็เลยอยากเอามาอ่าน แต่ว่านี้ยังอ่านไม่เสร็จ ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาปะที่เราซื้อมา ไม่ใช่ต้นเดือนเมษาคือเดือนที่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสิ้นเดือนเมษา อืม โอเค แล้วเราก็จะมานั่งเคลียร์งานที่เหลือ งานที่เราต้องทำก็คือเป็นงานศิลปะนะคะทุกคน นี่ ขออนุญาต โชว์ผลงานการวาดรูป มันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น แต่ว่าอันอื่นน่าจะสวย อันนี้เป็นระบายสี ไม่ใช่ อันนี้เป็นวาดรูป ถูกแล้วแหละ วาดรูประบาย โอ้ย ติ๊กตก เอามาติดหน่อยแล้วกัน ตกดีมาก ขออนุญาตเช็ดกล้อง โอเค อ่ะ ก็คือ ถึงไหนแล้วล่ะ ก็คืออันนี้ใช่ไหม คือเราวาดรูประบายสีเป็นวันแม่วันใหม่นะคะ ที่ ตั้งแต่เดือนที่แล้ว สามมิถุนา ใช่ แล้วก็ไม่ได้เคลียร์ ตั้งแต่นู่น เพราะว่าเรามีงานที่ อาจไปดู ถ้าถ้าใครไม่รู้กลับไปดู Lazy Reset ได้นะคะ ใน แชร์ลงไปแล้วเมื่อ น่าจะหนึ่งเดือนที่แล้วแหละ น่าจะสามสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อืม แล้วเราก็จะมาตามงาน ต่อ ก็ขออนุญาตไปเคลียร์งานก่อนนะคะทุกคนแล้วเคลียร์งานเสร็จยังไงเดี๋ยวเรามาโชว์ผลงานให้ทุกคนดูนะคะ ก็อยากโชว์มากเพราะว่าวันนี้ไปเรียนวาดรูปมาจากเพื่อนนะคะ ก็ขออนุญาตไปเคลียร์งานก่อนค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ก็คือยังไม่ได้เคลียร์งานแต่ว่า อันนี้ก็คือยังไม่ได้เคลียร์งานเพราะว่าตัดสินใจแล้วว่าจะไปเคลียร์พรุ่งนี้เพราะว่าเรากลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆใช่ไหมเราก็อยากจะมีโมเมนต์ที่จะแบบอยากพักกันบ้าง เราก็เลยจะมา ทุกคนจำสมุดนี้กันได้ไหม ที่ อืมที่คลิปที่เรา What I do in a week ที่เปิดหน้าคลิปแรกค่ะทุกคน เราก็ทำมันหาย แล้วทีเนี้ยเพื่อนเก็บได้ เพื่อนก็เลยเอากลับมาให้ เราก็เอามานั่งวาดรูปใช่ไหม แล้วเราก็อยากจะมาโชว์ทุกคนว่าตอนนี้ผลงานพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะ เริ่มจากอันแรก อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจวาดแต่ว่ามันเป็นไปเอง อ่ะเดี๋ยวให้โชว์ อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ อันที่สอง อันนี้ใช้เวลาวาดไม่นานมากแต่ก็พอสมควรนะ อันที่สองนะ ต่อไปที่สาม อันนี้ค่อนข้างที่จะติดซีรีส์สักนิดนึงก็เลยกลับมาวาด โอเค ต่อไปอันสุดท้ายยังวาดไม่เสร็จแต่ก็อยากจะโชว์ ก็คือเราฝึกวาดผู้ชายครั้งแรกนั่นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราฝึกวาดรูปมาใช่ไหม เราไม่คิดที่จะวาดผู้ชายเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการวาดผู้ชายมันยาก แล้วเราก็มาลองฝึกว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่ เพราะว่าเราวาดทรงผมเป็นวาดโครงหน้าเป็นใช่ไหม นั่นแหละก็อยากมาโชว์แค่นี้นะคะ ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วจากคลิปแรกแล้วก็ไม่ได้โชว์อีกเลย <laughs> อืม แล้วก็มาโชว์แค่นี้นะคะทุกคน เอ้ย จะพูดอะไรนะ แล้วเรา <laughs> แล้วเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็นอนเตรียมตัวรับวันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เราจะได้หยุดสักที อันนี้คือหยุดวันอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ใช่จำไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเรียน ก็จำไม่ได้อยู่ดีค่ะ ก็ขออนุญาตไปอาบน้ำนะคะทุกคน แล้วก็ขอจบวันนี้ไปเลยแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะถ่ายเยอะพอสมควรสำหรับหนึ่งวันแหละ
คนคะจริงๆ อันนี้ก็จบคลิปไปแล้วนะคะ
เจอกันที่สามค่ะ
ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย